Life Variety ที วี
สนับสนุนโดย ปตทพลังไทยเพื่อไทย โสมเกาหลีตังกุจับตราแปรงสีฟันคู่ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต
เครื่องทำน้ำอุ่นชาร์ปออนเซ็นดีไซน์โค้งมนทันสมัยอาบไออุ่นผ่อนคลายเพื่อสุขภาพ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Life Variety ที วี ค่ะ รายการที่คัดสรรความหลากหลายของเรื่องราวที่เข้ามาสัมผัสชีวิตประจำวันของเราค่ะ คุณผู้ชมคะ หลักสำคัญในการสร้างบ้านเนี่ยนะคะ ก็คือหลังคาบ้านค่ะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ช่วงตีลี่แฟมิลี่
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เข็มนั่งอยู่กับสุดยอดสินแสแห่งตีลี่ฮวงจุ้ยค่ะ อาจารย์จิระจิระเจริญเวชค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะถามเรื่องหลังคาค่ะ ทุกบ้านเนี่ยต้องมีหลังคา แต่ว่าหลังคาลักษณะไหนคะถึงจะเรียกว่าดี
ครับ หลังคาถ้าถ้าโบราณจีนก็จะพูดถึงเรื่องภูเขา
ค่ะ
มันจะมีภูเขาอยู่ห้าชนิด
ค่ะ
ชนิดที่หนึ่งเขาเรียกภูเขาดิน เหมือนกับที่เขาทำนากัน
ค่ะ
ก็เรียกภูเขาดิน มังกรดิน
ค่ะ
แล้วก็จะมามังกรเขียว มังกรเขียวก็หมายถึงว่าเป็นภูเขาที่มีเนินอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีต้นไม้เขียวชอุ่มทั้งปีเลย ก็เรียกมังกรเขียว
ค่ะ
นะ หลังจากนั้นก็จะมี มังกรสายน้ำ มังกรสายน้ำแสดงว่าภูเขานี่มีเยอะ แล้วก็มีหลายๆชั้นสลับซับซ้อน แล้วก็มีร่องร่องน้ำเนี่ยเยอะ ก็เรียกมังกรสายน้ำนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มามังกรทอง มังกรทองก็เป็นคล้ายๆมังกรเขียว
อืม
มังกรสายน้ำ แต่ว่าภูเขาลูกนี้จะมีหินปนอยู่
ค่ะ
คล้ายๆว่าปีหนึ่งจะมีการเคลื่อนไหวของสายน้ำอยู่แปดเดือน อีกสี่เดือนก็คือแห้งแล้ง
อืม
เราจะสังเกตมังกรทองนี่พอเข้าฤดูแล้งเนี่ยนะ เราจะเห็นต้นไม้จะแดงแล้ว
ค่ะ
จะแดงแล้วจะหินก็จะเห็นแล้ว
ค่ะ
นี่เขาเรียกมังกรทอง อีกชนิดหนึ่งเขาเรียกมังกรไฟ มังกรไฟเนี่ยภูเขาลูกนี้ไม่มีต้นหญ้าไม่ได้ต้นเดียวเลยว่าแต่ต้นไม้
แห้งเลย แล้งหมดเลย
<laughs> นั่นเขาเรียกมังกรไฟ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นระหว่างหลังคาบ้านของคนเราเนี่ยเขาก็เปรียบขึ้นมา มังกรไฟนี่ก็เหมือนกับสมัยก่อนบ้านทรงไทย
อ๋อ ที่เป็นแหลมๆนี้
อ่าแหลมมากคือบ้านทรงไทยไม่ได้หินอย่างเดียวเนี่ยได้เก็บน้ำไม่อยู่จะไหลเกลี้ยงเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่คนที่ใช้สมองเก่งเนี่ยจะอยู่ในมังกรไฟ
อืม
นะอย่างเช่นคนที่พูดกันแบบแบบอ่าในสิ่งที่ไม่ดีดีกว่า
ค่ะ
ในในภูเขาลูกนี้มันไม่มีแหล่งน้ำมันไม่มีแหล่งธัญพืชอะไรสักอย่างอะไรก็อยู่ไม่ได้
อืม
นอกจากคนที่มีติดคดีหนีคดีต้องไปอยู่อย่างนี้ครับ <laughs> อาจจะเป็นพวก พวกอะไรนะเออโหดโหดมือปืนรับจ้างอะไรเนี่ย
เหรอคะ
มันจะไปอยู่ภูเขาไงเพราะถ้าเขาต้องแย่งกันกินนะ
ค่ะ
นะนี่เขาเรียกมังกรไฟเพราะคนที่จะอยู่มังกรไฟนี่เขาเรียกอารมณ์ร้อน
ค่ะ อืม
แต่ใช้สมองเก่ง
ค่ะ
นะ
วางแผนเก่ง
ถูกต้องครับ
อ๋อ
แล้วก็มังกรทองก็เหมือนกันนะมังกรทองมังกรสายน้ำมังกรเขียวคือมังกรตัวเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือลักษณะของการใช้สมองที่ถูกต้องที่สุดเลยไม่รุนแรง และก็ไม่แบบดาวดาว
คือคิดรอบคอบ
อ่าส่วนมังกรดินเนี่ยเป็นคนที่สมถะ
ค่ะ
สมถะแล้วถ้าเราเปรียบขึ้นมาก็เหมือนกับคนที่ชาวไร่ชาวสวนเนี่ยเขาก็ทำสวนทำนาของเขาก็อยู่อย่างนี้สมถะ ใช่ไหมฮะแต่ไม่ใช้สมองแบบเบื่อหว่า
คือใช้แรงงาน
ใช่ครับแต่ส่งให้ลูกเรียน
ค่ะ
เขาจะอยู่แบบสมถะ หลังคาบ้านเราเนี่ยถ้าเราบอกมังกรดินเนี่ยจะเราพูดถึงตึกแถวสมัยก่อน
ที่เป็นหลังคาเรียบ
ดาดฟ้า จะเรียบ
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมฮะหลังคาจะเรียบแต่ถ้าเรามามองในปัจจุบันเนี่ยอย่างมังกรเขียวก็เหมือนกับบ้านจัดสรร
ค่ะ
แต่องศายังไม่ถึงพอแค่สามสิบ ยี่สิบห้าแต่ถ้าบ้านที่มังกรเขียวจริงๆต้องสามสิบห้าองศาทำให้คนที่อยู่ในบ้านหลังเนี่ยจะสมองเก่งมากเลยไม่ว่าเด็กจะเกิดมาปั๊บก็มาอยู่บ้านหลังนี้นะโตขึ้นมานะอาจารย์บอกได้แหละไม่ต้องส่งไปเรียนพิเศษลงออกจากโรงเรียนเลิกไปต่อตรงนี้ต่อตรงนั้นต่อตรงนั้นเวลาเขาไปเรียนข้างนอกเนี่ยทรมานมากเด็ก
อืม
เรียนได้ครับแต่กลับมาถึงบ้านลืมหมด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้บ้านที่ อยู่เป็นตึกแถว จะต้องเรียนพิเศษ แต่ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวไม่ต้องเรียนพิเศษเขาเก่งอยู่แล้ว
อย่างนี้ อย่างนี้อาจารย์พูดเหมือนเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยู่หลังคาที่ถูกต้อง
ครับ
ถูกองศาเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นเด็กที่ฉลาด
ครับ เป็นฉลาดครับ
เรียนหนังสือได้ดีอยู่แล้วโดยไม่ต้องเรียนพิเศษอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่จะสังเกตคนที่อยู่บ้านอย่างนี้ มันจะฉลาดฉลาดและการทำธุรกิจมันก็ลุ่งเอาลุ่งเอาลุ่งเอา
ค่ะ อื
ใช่ไหมครับ
ม
นะนี่คือตัวที่หนึ่งตัวที่สองคือมังกรสายน้ำมังกรสายน้ำแสดงว่าบ้านหลังนี้เป็นคฤหาสน์ใหญ่แล้ว คฤหาสน์ใหญ่นี่จะทำหลังคาสามสิบห้าองศาทีเดียวเลยไม่ได้มันต้องมีซอยลูกเล็กลูกใหญ่แล้วหลายหลายลูก
ค่ะ ต้อง สูลดหลั่นลงมาอย่างงี้ค่ะ
อ่าหลาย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 ลูกใช่ไหมเพราะบ้านมันใหญ่มาก
ค่ะ
มันก็มีร่องน้ำเยอะไง
อื
พอมีร่องน้ำเยอะไอ้ความฉลาดเฉลียวฉลาดยังเหมือนเดิมแต่ใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแล้ว
ม อ๋อ
มังกรสายน้ำคือน้ำจะไหลหลายช่องออกไป
ค่ะ
เนี่ยความฉลาดเหมือนกันส่วนมังกรทองเนี่ยก็เหมือนกันก็เหมือนกับหลังคามังกรเขียวตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าบ้านหลังนี้ถ้าอยู่แล้วอาจจะหันทิศไม่ถูกต้อง
ค่ะ
อ่าปีนึงอาจจะต้องเหนื่อยอยู่ สามสี่ เดือนอีกเจ็ดแปดเดือนก็โชคลาภเหมือนกันอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นระหว่างภูเขาบ้านเนี่ยภูเขาจริงๆกับเอามาเปรียบเสมือนตัวบ้านอยู่เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องคนที่อยู่ในสวน
ค่ะ
ว่าคนที่อยู่บนภูเขาถ้ามาลงมาทำอยู่ในพื้นราบเหมือนกับเขาตีลังกาได้เลย แต่ถ้าคนที่อยู่ในพื้นราบไปอยู่ในภูเขาก้าวแต่ละก้าวเนี่ยไม่กล้าแล้วกลัวตก
อืม
ใช่ไหมครับ
เหนื่อยด้วยลาดขึ้น
อ่าเพราะฉะนั้นคนใช้การใช้สมองของคนเนี่ยมันมีทฤษฎีของของธรรมชาติให้เขาเองว่าเขาไปถึงจุดนั้นทฤษฎีมันต้องสอนให้เขาต้องเป็นเองอ่ะเขาต้องใช้สมองเขาเองอ่ะ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าอ่าภูเขาลูกนี้มีอิทธิพลต่อคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้มากเลยนะครับ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งคุณสมัยก่อนเนี่ยบอกตึกแถว จะสังเกตไม่ว่า หลังที่หนึ่งระหว่างหลังที่หนึ่งกับหลังสุดท้ายเนี่ย จะห่างกันกี่สิบห้องก็แล้วแต่เขายังรู้จักเลย
ค่ะ
แต่สมัยนี้บ้านติดกันไม่รู้จักเพราะต่างคนต่างใช้สมองไปแล้ว
ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันสามารถเอามาอธิบายให้เราเข้าใจได้ว่าทำไมคนสมัยนี้เกิดมา
ค่ะ
เก่งและฉลาด
เพราะอยู่บ้านจัดสรร
ใช่ฮะและสมัยคุณสมัยก่อนทำไมอยู่แบบสมถะไม่เวอร์ว่า มีเงินกินก็กินไม่มีเงินเหลือกินก็ฝากแบงค์ถ้าเอาไปแนะนำแล้วก็ทำอย่างอื่นไม่ทำไม่ทำฮะแต่เอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันมีเงินคุณขาดเงินมายืมให้เขาให้เขาใช่ไหมเอาที่มาจำนองก็เอาคือไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีการเอาเปรียบ
ค่ะ
เสียเปรียบกันไม่เอาเขาเรียกคุยแบบ
ค่ะ
สามัคคีกันเอื้อเฟื้อกันเนี่ยเอื้อเฟื้อกันคนสมัยก่อนแต่สมัยนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าหลังคา มีอิทธิพลต่อคนที่อยู่มากเลยนะครับ
โอ้แล้วแล้วอย่างสมมุติว่าอย่างถ้าเกิดว่าคนเนี้ยเด็กหรือว่าคนที่อยู่ในอย่างทาวน์โฮมอย่างเงี้ยอาจารย์ตอนเนี้ยก็จะแบ่งเป็นห้องห้องหลังคาตัดหมดเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม
แล้วมีวิธีแก้ไงอะคะ
คือเราจะมองแค่หลังคานะจะเป็นมันจะเป็นตึกอะไรก็แล้วแต่มันแก้ได้ทั้งนั้นถ้าหลังคามีพื้นที่ให้เราแก้คือหมายถึงว่าไอ้ตรงดาดฟ้าเนี่ย ในหลักของฮวงจุ้ยก็คือหมายถึงหลังต้องสูงหน้าต้องต่ำใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
สมมติตึกแถวลึกสักสิบสองเมตรหรือสิบหกเมตรเราอาจจะใช้สักแปดเมตรหรือสิบสองเมตรของข้างหลังเนี่ยดาดฟ้าทำหลังคาขึ้นมาเลยสามสิบห้าองศาเลยข้างหน้าก็ยังเป็นดาดฟ้าเหมือนเดิมเว้นไว้สี่เมตร
อ๋อ ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าคุณนี่ไม่ถ้าคุณไม่ยอมไม่ได้ทำอย่างนี้นะบอกได้เลยว่าคุณนี่อยู่ตึกแถวหรืออยู่ทาวน์โฮมหรืออยู่ทาวน์เฮาส์อะไรก็แล้วแต่ เด็กจะอ่านหนังสือแบบ แต่แบบว่าสงสารน่ะ อย่าว่าเด็กๆเลยไม่แต่คนคนทำงานในในคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นน่ะส่วนมากจะต้องออกไปทำงานข้างนอก
อืม
พอออกจากบ้านเมื่อไหร่เนี่ยสมองก็จะทำงานทันทีเลยแต่กลับมาถึงบ้านเมื่อไหร่ก็จะไม่นะไม่คิดละสมองไม่คิดละคือว่างแล้วมันก็เหนื่อยมาอะไรทำนองนั้นครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าหลังคาเนี่ยนะคะจะมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของเราค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรนะคะก็สามารถโทรมาได้นะคะเบอร์ขึ้นให้หน้าจอแล้วค่ะสอบถามกับอาจารย์ได้โดยตรงเลยนะคะและค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์จิระมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ผู้สนใจหนังสือตีรี่ฮวงจุ้ย โดยสุดยอดซินแสแห่งตีลี่ฮวงจุ้ย ซินแสจีระจีระเจริญเวช สามารถสั่งซื้อมาได้ที่ ธนนัทสั่งจ่ายรายการตีลี่ฮวงจุ้ย ตู้ปนแปดสิบแปด ธัญบุรี อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ กรุณาระบุเล่มที่ต้องการมาให้ชัดเจนด้วยนะคะ
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง ประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
วันนี้เรารู้จักความเป็นเกาหลีกันอย่างแพร่หลาย แต่มีหนึ่งความเป็นเกาหลีที่คนไทยรู้จักกันมานาน ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ คุณค่าสืบเนื่องมายาวนาน ผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดประเทศไทย
แรงบันดาลใจจากดนตรี สู่ดีไซน์โค้งมน เครื่องทำน้ำอุ่นชาร์ปออนเซ็น อาบไออุ่นของสายน้ำ อาบความผ่อนคลายเพื่อสุขภาพ ปลดปล่อยความเหนื่อยล้าด้วยเครื่องทำน้ำอุ่นชาร์ปออนเซ็น พร้อมรับกระเป๋า จี สองพัน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้ ชาร์ป
หมอชวนคุยสนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์เมดดีไซน์อัจจิมาสหคลินิก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะช่วงนี้คือหมอชวนคุยนะคะ คุณหมออาจิมาก็จะมีเรื่องที่น่าสนใจมาชวนพวกเราคุยทุกอาทิตย์เลย วันนี้เนี่ยหมอชวนคุยจะชวนคุยประเด็นที่จี๊ดใจสาวๆมาก
อืม
สำรวจหน้าด่วนถ้ามีฝ้ามาปุ๊บมันจะเป็นสัญญาณของความแก่ คือต้องถามก่อนว่าจริงๆแล้วฝ้าคืออะไรคะ
ฝ้าก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงความเสื่อมของผิวแบบหนึ่งเวลาที่เราอายุมากขึ้นเราก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนภายในนะคะหรือว่าผิวที่มันเสื่อมจากแสงแดดหรือภาวะภายนอกแล้วกระตุ้นทำให้เกิดเป็นแผ่นสีน้ำตาลบนหน้าขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ อ๋ออืม
นอกจากกลุ่มพวกนี้แล้วก็จะมีการใช้พวกยาบางชนิดนะคะหรือการใช้เครื่องสำอางบางชนิดหรืออาหารที่เราทานนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งอาหารหลายๆอย่างที่มีเจือปนของกลุ่มพวกฮอร์โมนนะคะเพราะเดี๋ยวนี้จะมีแบบเร่งเนื้อเร่งสีจากอาหารที่เราทานเข้าไปก็ทำให้เรามีฮอร์โมนผิดปกติ
อื ม ค่ะ
ก็ทำให้มีปัญหาเรื่องของความแปรปรวนฮอร์โมนและทำให้เกิดฝ้าได้เช่นกัน
ถ้าอย่างนั้นรูปแบบการรักษาเอาเริ่มจาก basic ภายนอกที่เขาทำกันอยู่เนี่ยเขาใช้เลเซอร์อะไรรักษาฝ้าคุณหมอคะ
อืมอืม ถ้าภายนอกก็จะมีตั้งแต่ยาทา ถ้าเป็นยาทารักษาฝ้าเนี่ยมันจะทำให้ผิวค่อนข้างระคายเคือง
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นหมอหมอจะพยายาม balance ก็คือพยายามรักษาด้วยเลเซอร์ด้วย แล้วก็ใช้ยาทาให้น้อย
ค่ะ
เลเซอร์ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการลดพวกเม็ดสีได้ดีนะซึ่งก็จะมีหลายกลุ่มนะก็จะมีตั้งแต่กลุ่มที่หนึ่งลดเม็ดสีจริงๆนะคะก็คือเป็นเลเซอร์จำเพาะสำหรับเม็ดสี
ค่ะ ค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มที่พอเม็ดสีมันเยอะแล้วก็ผลัดออก
ถ้าเกิดจะให้การรักษามันได้ผลแบบยั่งยืนและกลับมาเป็นแบบว่าอีกนานกว่าจะกลับมาเนี่ยมันต้องเริ่มจากภายใน
ต้องดูแลภายในใช
อย่างนี้คุณหมอ
่
รักษายังไงอะคะจากภายในด้วย
เพราะว่าเรารู้ว่าฝ้าเนี่ยเกิดจากความไม่สมดุลของฮอร์โมนด้วยความความไม่สมดุลของร่างกายหลายอย่างเพราะจริงๆความไม่สมดุลของฮอร์โมนก็เป็นตัวบอกว่าเอ้ยร่างกายเราไม่สมดุลร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์งั้นจริงๆเราก็พยายามปรับความไม่สมดุลของร่างกายนั่นเองการทำงานทำให้มันดีขึ้น
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ อืม
ทำโดยอะไรได้บ้างหนึ่งก็ใช้การฝังเข็ม
ฝังเข็ม
อืม คือการฝังเข็มอันนึงก็คือเป็นการปรับสมดุลของอวัยวะการทำงานภายใน
ค่ะ
การฉีดฝังเข็มก็ช่วย อันนี้เป็นศาสตร์การแพทย์ของยุโรป
ค่ะ
ก็จะได้ประโยชน์จากตัวยาที่ฝังลงไปนะคะ
อืม
มันก็จะช่วยในการลดสารพิษนะคะที่มีอยู่ในเซลล์ผิวนะคะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ
อืม ค่ะ
มีสารพวกสาร antioxidant นะคะ สารต้านอนุมูลอิสระ มีตัวที่ช่วยลดสารพิษและมีตัวที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ
นั้นก็จะปรับไปพร้อมๆกัน
เรารักษาจากภายในคือปรับสมดุลปรับ balance ในร่างกายให้มันดีแล้ว
อืม
นันว่ามันไม่ได้แค่ช่วยแค่เรื่องฝ้าสิคะคุณหมอคะ
อ๋อช่วยทุกอย่างเลย
อย่างนี้มันก็ช่วยทั้งหมดเลย
อันนี้ที่เรียกว่าสวยจากภายในแล้วมันก็ทำให้นะสุขภาพจิตเราก็ดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้นดีขึ้นหมดเลย
อ้อ ทุกๆอย่างดีตามไปด้วย อืม ถ้าคุณอยากจะรักษาฝ้าให้หายไปได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้เนี่ยมันต้องควบคู่กันไปทั้งการรักษาจากภายในแล้วก็ภายนอกนั่นเองนะคะ
รักษาจากภายนอกค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ค่ะ
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง ประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
วันนี้เรารู้จักความเป็นเกาหลีกันอย่างแพร่หลาย แต่มีหนึ่งความเป็นเกาหลีที่คนไทยรู้จักกันมานาน ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ คุณค่าสืบเนื่องมายาวนาน ผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดประเทศไทย
ช่วงสุขภาพดีกับสมุนไพร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาสู่ช่วงสุขภาพดีกับสมุนไพรนะคะ ตอนนี้แพมก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรนะคะ อาจารย์ขจีณัฐจิตโชติค่ะ อาจารย์คะวันนี้มีเรื่องจะต้องถามนิดนึงแล้วนะคะ ไม่ได้จี้จุดอาจารย์แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าจะถามเกี่ยวกับการเข้าสู่วัยทองค่ะอาจารย์คะ จริงๆแล้ววัยทองเนี่ยคืออะไรคะ
วัยทองเนี่ยเขาเรียกว่าวัยเป็นสมุฏฐานของโรค
ค่ะ
นะคะ จริงๆแล้วไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรกับฉันเลยอะ นะคะเพราะอันนี้มันเลยมานานแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าทีนี้เขาบอกว่าวัยทองเนี่ย มันขึ้นอยู่กับอายุของเรา
ค่ะ
นะคะ อ่าแรกเกิดเลยจนถึงแปดขวบอันนี้ก็เรียกว่าตั้งแต่ทารกมาจนถึงอ่าวัยเด็ก
ค่ะ
นะคะจากวัยเด็กก็ขึ้นสู่วัยรุ่นคือตั้งแต่แปดถึงสิบหก
ค่ะ ค่ะ
จากวัยรุ่นก็สู่เขาเรียกว่าอะไรมัชฌิมวัยสามสิบสอง
อืมค่ะ
สิบหกถึงสามสิบสองนะคะ
ค่ะ
ทีนี้จากสามสิบสองล่ะ เข้ามาสามสิบแปด
ค่ะ
เริ่มเข้าสู่วัยทองอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอายุการสมุฏฐาน นะคะคืออายุเนี่ยเป็นเป็นตัวบอกเหตุว่าวัยเราถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันกำลังเริ่ม
ค่ะ
จะคืบคลานเข้ามาหาเรามาเตือนเราว่าดินน้ำลมไฟเราเนี่ยมันบกพร่องนะ
ค่ะ ค่ะ
เราเราเตือนให้แล้วนะว่าเธอเนี่ยกำลังหงุดหงิดอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะจนถึง อายุไขเลย
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่สามสิบแปดไปจนถึง หกสิบเรื่อยไป
อืม
นะคะ
อาการของวัยทองอะค่ะนอกจากที่จะหงุดหงิดแล้วเนี่ยยังมีอาการอื่นอีกไหมคะ
ก็จะมีนะคะ เขาเรียกว่าโรควิตกจริต
วิตกจริต
ค่ะวิตกจริตเนี่ยก็หมายถึงว่า
ค่ะ
สมมุติว่า หนูลืมกุญแจบ้านไว้
ค่ะ
ตายจริงลืมไว้ตรงไหนคิดแค่นี้แหละ
ค่ะ
เหงื่อก็จะออกมาซึมเลยนะคะแต่มันจะออกมาแป๊บเดียว
อืม ค่ะค่ะ
ถ้าเป็นสุภาพสตรีก็วัยกำลังจะ ประจำเดือนเริ่มน้อยลง
ค่ะ
ถ้าสี่สิบไปแล้วมันก็เรียกว่า กำลังจะหมดประจำเดือน
อืมค่ะ
นะคะพอวัยหมดประจำเดือนเนี่ยเลือดในโพรงกระดูกเริ่มแห้งก็จะร้อนมาก
ค่ะ
ร้อนในกายร้อนในกระดูกเขาเรียกว่าร้อนไฟสุมขอน
ค่ะ
นะคะคนโบราณเขาเรียกอย่างนั้น
และอาการวัยทองของคุณผู้ชายนี่จะเป็นยังไงคะอาจารย์
ผู้ชายนี่จะหงุดหงิด พูดดีเป็นร้ายนะคะ
อืม
ใครพูดมาถ้าฝาดหูนิดเดียว ไม่เคยโมโหร้ายไม่เคยทำร้ายคนก็ถึงขั้นเลยนะ
ผู้หญิงและผู้ชายค่ะอาจารย์ที่จะย่างเข้าสู่วัยทองอะค่ะเขาจะอยู่ในช่วงอายุเท่ากันไหมอะคะ
ไม่เท่ากันลูก คนที่จะเป็นเนี่ยอย่างสุภาพสตรีนะคะ
ค่ะ
ที่ว่าเป็นเร็วบางท่านเนี่ย ประจำเดือนมีน้อยอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะหรือว่าคลอดบุตรแล้วไม่ได้อยู่ไฟ
อืม
ตัวนี้เป็นเร็วเลย นะคะทำให้เป็นเร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลอย่างสุภาพสตรีที่ยังไม่ได้แต่งงาน
ค่ะ ค่ะ
ก็ควรจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องประจำเดือนให้งามแล้วก็ บำรุงเลือดอยู่ตลอดเพื่อไม่ให้ประจำเดือนเนี่ยแห้งเร็ว
ค่ะ
หรือว่าหมดเร็วก่อนวัยอันควร นะคะอย่างสุภาพสตรีเนี่ยนะคะควรจะฟื้นฟูสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะส่วนผู้ชายเนี่ยมีผลไปถึงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็บางท่านเนี่ยไปเข้าคอร์ส วัยทอง
ค่ะ
นะคะแพทย์ก็บางท่านก็จะให้เป็นพวก
อืม
เขาเรียกอะไรฮอร์โมน
อืมเหมือนที่เขาแบบเพิ่มฮอร์โมนให้ใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะ ผู้หญิงเราพอทานฮอร์โมนเข้าไปมันก็จะมีประจำเดือนมาเรื่อยๆเลย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ร่างกายก็รู้สึกสบายขึ้น แต่มันมีข้อเสียมีผลข้างเคียง
มี อ่ามีผลเสียใช่ไหมคะ
นะคะอาจจะมีผลกับรังไข่หรือว่าตับ
อื
ก็ได้
ม
นะคะ
ค่ะ
ผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะคะผู้ชายบางท่านก็ก็ให้ฮอร์โมนเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะแต่พอทานไปแล้วเนี่ยก็จะมีผลข้างเคียงเพราะนั้นไม่แนะนำตรงที่ว่าให้ทานฮอร์โมนเพื่อแก้ปัญหาวัยทองนะคะควรจะฟื้นฟูสุขภาพแล้วก็บำรุงร่างกายจะดีกว่า
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบทางของแพทย์แผนไทยถูกป่ะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะใครที่เริ่มเข้าสู่วัยทองแล้วนะคะไม่ต้องตกใจแล้วนะคะสามารถรักษาได้นะคะโทรเข้ามาปรึกษาได้นะคะที่พันปีบ้านสมุนไพรนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะคะ แล้วก็ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆเนี่ยนะคะจาก Vintage Me Union Mall ชั้นห้าค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เร็วๆค่ะน้องๆ ถึงเวลานัดของเราแล้วนะคะ กับกิจกรรมในโครงการ Save World School Tour ค่ะ และวันนี้นะคะก็ถึงคิวของโรงเรียนวัดช่องลมค่ะ และเช่นเคยค่ะน้องๆ ก่อนที่เราจะไปร่วมสนุกกับกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวพี่แพตตี้จะพาน้องๆ ไปดูโครงการจากโรงเรียนวัดช่องลมกันก่อนเลยค่ะ จะน่าสนใจแค่ไหน ตามไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการ Safe Safe ของเรานะคะ ที่ชื่อว่าโครงการชีวมวลพฤกษาลมค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์คะช่วยพูดถึงเกี่ยวกับโครงการนี้หน่อยค่ะ
นะครับสืบเนื่องมาจากว่าโรงเรียนของเราเนี่ยนะครับคือเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่และทีนี้ขยะในโรงเรียนเนี่ยโดยเฉพาะพวกเศษอาหารหรือว่าเศษวัชพืชที่เป็นเขาเรียกว่าวัตถุดิบในการ ใช้กิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นรวมทั้งการประกอบอาหารนะครับในส่วนนี้ก็คือมันเยอะและทีนี้พอมันไม่มีที่ทิ้งมันสะสมส่งกลิ่นเน่าเหม็นแล้วทีนี้เราก็เลยคิดกิจกรรมคิดค้นโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะกำจัดขยะภายในโรงเรียนและได้รับการสนับสนุนจาก สำนักงานสิ่งแวดล้อมของกทมร่วมกับกรมอนุรักษ์พลังงานนะครับตรงนี้ก็เลยมีกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมาซึ่งตอบโจทย์ในส่วนนี้ของเราได้ดียิ่งขึ้นซึ่งผลผลิตที่เราได้เนี้ยนะครับก็คือหนึ่งก็คือเราได้แหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กเพิ่มเติมและก็สองก็คือเราได้เกี่ยวกับพลังงาน นั่นก็คือก๊าซมีเทนในการหุงต้มหรือว่าการสาธิตการเรียนรู้กระบวนการต่างๆและสามก็คือผลพลอยได้อย่างคือกากตะกอนที่เราได้ตัวนี้สามารถนำไปผลิตเป็นปุ๋ยเพื่อบำรุงต้นไม้ภายในโรงเรียนแล้วก็น้ำเนี้ย ก็เปรียบเสมือนน้ำหมักปุ๋ยทั่วไปใช้ผสมน้ำธรรมดาแล้วก็รดน้ำต้นไม้เป็นการบำรุงต้นไม้ภายในตัวด้วยครับ
และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาของกิจกรรมในโครงการ Save World School Tour แล้วนะคะ จะเป็นยังไงเข้าไปดูกันเลยค่ะ น้องๆคะวันนี้เป็นไงบ้างคะ สนุกและได้ความรู้ค่ะ น้องๆคะวันนี้ได้อะไรบ้างคะ เอ๊ ค่ะอยากให้คุณครูช่วยให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะคะ ให้กับน้องๆที่อยู่ทางบ้านด้วยค่ะ
เออดิฉันคิดว่าการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่เอ่อเราควรจะช่วยกันโดยเฉพาะเยาวชนของชาตินะคะช่วยกันอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมเพื่อประเทศชาติจะต้องมีพลังงานและสิ่งแวดล้อมใช้ที่ยั่งยืนต่อไปในภายภาคหน้าค่ะ
ค่ะกับกิจกรรมในวันนี้จากพวกพี่ๆปตทนะคะ คุณครูคิดว่า ให้อะไรกับน้องๆบ้างคะ
ก็ในวันนี้นะคะที่ปตทได้มาจัดกิจกรรมนะคะ เด็กๆก็ได้รับความรู้นะคะ ได้ความสนุกสนาน และยังทำให้เด็กเนี่ยมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ น้องๆเหนื่อยกันหรือยังคะ เพราะพี่แพตตี้ก็เหนื่อยแล้วเหมือนกันค่ะ และตอนนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะ กับกิจกรรมดีๆจากโครงการ Save World School Tour ค่ะ และอย่าลืมนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากพี่แพตตี้ไปร่วมสนุกที่โรงเรียนนะคะ ก็ติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วพี่แพตตี้จะนำเสื้อสวยๆแบบนี้นะคะ ไปฝากถึงโรงเรียนเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่แพตตี้และทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับ Life Variety ที วี นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้เป็นประจำนะคะ เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะ ทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ